โอ้ย ตอนนี้กำลังสิไปเกาะช้างจ้ะ ออกจากพัทยามาแล้ว ลงเรือแล้ว สิข้ามฟากแล้ว ศูนย์ ได้ข่าวลูกโทรมาบอก หมากัดไก่หมดรกเลยจ้ะ ใจฮ้ายหลาย จักสิเฮ็ดจั่งใด มองน้องอีทกำลังสิขึ้นไป ไห้ก็ไห้บ่เหลือใจ เว้ามา คืนหลาย สิเฮ็ดจั่งใด โอ้ คันแม่นอยู่ตอนมันอยู่ในรกนี่ ได้ฟาดตายอีหลีแหละ เป็นจั่งใดก็เป็นนะ งวดก่อนมันมีหม่องออก อันนี้แม่นเข้าไปตอนนี้นี่คือมันสิออกยากเลย แต่ว่าน้องชายมันเพิ่น มันไปเห็นแล้วมันก็สิ หมาก็สิตื่นกับมัน มันก็สิย้าน ใจหาย สูนเลยพี่น้องเอ้ย สูนเลย บ่มีแนวสิเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัย ใจหายหลาย มาแต่ละเทื่อมีแต่เรื่องแต่ราว ป่านนี้กัดหมดซุโต ตายหมดรก จักสิเฮ็ดจั่งใด หมาก็หมาซุมเก่านั่นแหละ บ่แม่นหมาตัวอื่นมาหรอก มันหมาซุมเก่า ก็สิเมือนี่เฮาก็หัวแต่มาพร้อม เมือก็เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง ทำใจบ่ได้ก็ต้องทำ เสียใจ บ่มีแนวสิเว้า บ่มีแนวสิว่า จักว่าเลี้ยงเฮ็ดหยัง พากันเลี้ยงบ่รักษา พากันเลี้ยงบ่เกียหมาเกียหยัง เลี้ยงไว้เฮ็ดหยัง หมาเฮาอยู่หั่นน่ะ เฮาก็เลี้ยงคือกัน แต่ว่ามันบ่ได้กัด เฮาเกียข้าวเช้าแลง มันอิ่ม มันบ่กัดดอก มันบ่ไปหากัดไก่ดอก คันมันได้กินอาหารเต็มที่น่ะ ใจหาย อยู่เทิงเรือบ่อยากเว้ากับไผ อยู่เทิงรถก็บ่เว้านำไผนะ สูนใจหายพี่น้อง เต็มรถอันยะละ ซุมมานำกันก็ได้ ซุมลูก มันพากันเว้าว่าสิบัดนั่นว่าซั่น บ่กล้าปากจักคนเลย มันเห็นหน้าเฮาเหรอ กัด แต่กัดงวดก่อนหั่นก็ เฮาก็สูนบ่แฮงแล้ว ว่ามันน้อยๆ งวดก่อนก็ได้ สองเทื่อ สามเทื่อ รวมมาเป็น 10 เป็น 20 อันนี้เอาหมดรกเลย กัดหมดรก ไก่มันสิหนีเป็นซั่นบ่ ไก่อยู่ในรกเนาะ มันสิหนีไปไส ไก่ซุมนี่มันบ่แม่นคือไก่มันสิบินสูงได้เด้ ไก่บ้านเฮายังว่าบินขึ้นได้อยู่ อันนี้มันสิบินไปไสล่ะ มันก็อยู่ในรกกันแหละ เต้นดอดๆ อยู่แล้วเขาไล่คุบตาย มาอีกแล้วครับ พี่อิดมาอีกแล้ว เช้าๆ พี่อิดมาเก็บหอยครับ อันนี้เขาเรียกหอยอะไร หอยเล็กๆ นี่หอย ไม่ใช่หอยเสียบ มันหอยอะไรไม่รู้จ้า แต่ว่าเยอะมาก
หอยแครง
หอยแครง <laughs> ไม่ใช่หอยแครงลูก กินได้คือกันนะจ๊ะนี่ ถ้าผู้ใดมัก เคยกิน คนแถวนี้เขาเจ้าสิรู้ดีว่า แต่ว่าหน่วยใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่ เอาไปผัดแซ่บเด้อจ้ะ ผัดกะเพราแซ่บ แต่ว่าผู้ลางคนเขาเจ้าบ่กินดอก แต่ว่าสมัยตะกี้พากันมาเก็บ โอ้ย หน่วยใหญ่กว่านี้จ้ะ หลาย กินได้เอาไปผัด นี่หน่วยสีหน่วยใหญ่ เขาเอิ้นว่าหน่วยใหญ่อยู่ แต่ว่าบ่ปานใดจ้ะ ปานกลาง น้ำมายัง โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอา เพิ่นเอาตักเอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมาใส่ เออ โอเค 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 เอาน้ำมาใส่ ว่าซั่นเพิ่นว่า น้ำผัดของเพิ่นขวมมาหั่น แก้วบักใหญ่หนึ่งเต็ม เอา หาใหม่ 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 ควัดเลย ควัดลงไปเลย เสียบเต็มเลยพี่น้อง อันเฮาควัดลงไปจังซี่นั่น พี่ยังรู้จักเลย ว่าน้ำอยู่แถวอัน ปู๊น อันทางอันลงไปอันซอย 12 ที่เขาเจ้าไปหากินดีๆ พวกหอยพวกอันนี้ละจ้ะ หลายๆ นี่ ตัวใหญ่กว่านี้จ้ะ อันนี้เฮาสิอยู่พัทยาชายหาดตรงซอย 7 ซอย 8 จ้ะ
เจอแล้ว เจอแล้ว
เจอยัง อ่ะ เจอยัง เดี๋ยวมันลอยขึ้นมาเต็มเลยถ้าน้ำมานี่ เห็นไหม โอ้ย ตอนนี้กำลังสิไปก่อสร้างจ้ะ ออกจากพัทยามาแล้ว ลงเรือแล้ว สิข้ามฟากแล้ว ศูนย์ ได้ข่าวลูกโทรมาบอก หมากัดไก่หมดลกเลยจ้ะ ใจหายหลาย จักสิเฮ็ดจั่งใด มองน้องอีกกำลังสิขึ้นไป ไห้ก็ไห้บ่เหลือใจ เว้ามา คืนหลาย จักสิเฮ็ดจั่งใด โอ้ คันแม่นอยู่ตอนมันอยู่ในรกนี่ ได้ฟาดตายอีหลีแหละ เป็นจั่งใดก็เป็นนะ งวดก่อนมันมีหม่องออก อันนี้มันเข้าไปตอนนี้นะ คือมันสิออกยากเลย แต่ว่าน้องชายมันเพิ่น มันไปเห็นแล้วมันก็สิ หมาก็สิตื่นกับมัน มันก็สิย้าน ใจหาย ศูนย์เลยพี่น้องเอ้ย ศูนย์เลย บ่มีแนวสิเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัย ใจหายหลาย มาแต่ละเทื่อมีแต่เรื่องแต่ราว ป่านนี้กัดหมดซุโต ตายหมดโลก จักสิเฮ็ดจั่งใด หมาก็หมาซุมเก่านั่นแหละ บ่แม่นหมาตัวอื่นมาหรอก มันหมาซุมเก่า ก็สิเมือนี่เฮาก็หัวแต่มาพอ เมือก็เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง ทำใจบ่ได้ก็ต้องทำ เสียใจ บ่มีแนวสิเว้า บ่มีแนวสิว่า จักว่าเลี้ยงเฮ็ดหยัง พากันเลี้ยงบ่รักษา พากันเลี้ยงบ่เกียหมาเกียหยัง เลี้ยงไว้เฮ็ดหยัง หมาเฮาอยู่หั่นน่ะ เฮาก็เลี้ยงคือกัน แต่ว่ามันบ่ได้กัด เฮาเกียข้าวเช้าแลง มันอิ่ม มันบ่กัดดอก มันบ่ไปหากัดไก่ดอก คันมันได้กินอาหารเต็มที่น่ะ ใจฮ้าย อยู่เทิงเรือบ่อยากเว้ากับไผ อยู่เทิงรถก็บ่เว้านำไผนะ สูนใจฮ้ายพี่น้อง เต็มรถอันนี้ล่ะ ซุมมานำกันก็ได้ ซุมลูก มันพากันเว้าว่าสิบัดนั่นว่าซั่น บ่กล้าปากจักคนเลย มันเห็นหน้าเฮาเหรอ กัด แต่กัดงวดก่อนหั่นก็ เฮาก็สูนบ่แฮงแล้ว ว่ามันน้อยๆ งวดก่อนก็ได้ สองเทื่อ สามเทื่อ รวมมาเป็น 10 เป็น 20 อันนี้เอาหมดโลกเลย กัดหมดโลก ไก่มันสิหนีเป็นซั่นบ่ ไก่อยู่ในรกเนาะ มันสิหนีไปไส ไก่ซุมนี่มันบ่แม่นคือไก่มันสิบินสูงได้เด้ ไก่บ้านเฮายังว่าบินขึ้นได้อยู่ อันนี้มันสิบินไปไสล่ะ มันก็อยู่ในรกกันแหละ เต้นดอดๆ อยู่แล้วเขาไล่คบใจ นี่ไงรถเรา เกือบเข้าไม่ได้ พัดกัน
เครื่องทำไมมันช้าจังเลย
ก็ค่อยๆ เข้าไง
ค่อยๆ เข้าอะไร ค่อยๆ เข้าอะไร
ค่อยเข้าเทียบท่า นั่นไง
นั่นไงเรือ
ครับ อย่าไปใกล้เลยเด้อ มันจะโลกเรือโยกเยกเด้อ มากับแม่
เข้าอะไรแล้ว
ตะเว็นงามๆ กำลังสิลับภูเขาจ้ะ โอ้ย
ทำไมถึงช้าจังเลย
ดูสิ